ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษา 88 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 นับเป็นมหามงคลยิ่งอีกวาระหนึ่ง ข้าพเจ้า นายทรงพลสวัสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ในนามคณะข้าราชการ ภาคเอกชน พร้อมทั้งประสบนิกรชาวจังหวัดสงขลาทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราช ได้โปรดดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ ทรงเจริญด้วยพระพลานามัย พระชนมพรรษายั่งยืนนาน ปราศจากสัพพโรคาพยาธิภัยพิบัติ ขอให้ทรงดำรงศิริรัตน์พิพัฒน์ไพบูลย์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลไปทั่วหล้า ขอพระบารมีคุ้มเกล้า ปวงข้าพเจ้าเหล่าประสบนิกร ตราบชั่วนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ